สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผม sunzerday ก็อยู่กับ FC Online เช่นเดิมแล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านครับผมก็ทีมนี้ก็เป็นฟูลอินเตอร์มิลานนะครับโอ้โหมาระบบ 4-2-3-1 แล้วดูมูลค่าทีมของเขาครับโอ้โห1,424 ล้านล้านไปแล้วแล้วอันอยู่อันดับที่ณตอนนี้ที่ผม stream อยู่ไลฟ์อยู่นะครับอยู่อันดับที่ 511 นะครับของมูลค่าทีมนะโอ้โหอย่างบ้าเลยครับโอ้โหก็สุดจัดๆเลยครับผมมาดูทีมกันเลยก็จะเป็นโออบวก4จบสกอร์บวก3ยิงไกลบวก3นะครับสำหรับฟูลอินเตอร์มิลานนะครับผมใครที่แบบว่าสายจบสกอร์สายยิงไกลเงี้ยก็เอามาใช้ฟูลนี้ได้เลยนะครับโอเคมาผมจะไล่จากบนไปล่างแล้วกันนะครับตัวแรกเลยนะครับผมกองหน้าของเรานะครับก็จะเป็นโดอาร์ไนครับเป็นปีไอคอน TM นะครับบวก5ครับโอ้โหแล้วที่เด่นสุดนะครับก็จะเป็นนี่เลยครับจบสกอร์นะครับ151ไปเลยครับลองมาเป็นสปีดต้นความเร็วเลี้ยงบอลนะครับ150อย่างบ้าเลยครับอาร์ไนเนี่ย stat ประมาณนี้แล้วคร่าวๆเลี้ยงบอลสมดุลครับ150ควบคุมอารมณ์ด้วยครับมาเดี๋ยวมาดูกันว่าโดบจากทีมที่แล้วนะครับกับไอคอนทีมเนี่ยไม่รู้ว่าไหนจะบ้ากันนะครับแต่ว่าทีมที่แล้วนี่บอกเลยว่าจบสกอร์กระโดดยิงอย่างบ้าอย่างนี้นะครับโอเคมาส่วนราคาของโดปีนี้ครับก็อยู่ที่384ล้านล้านเลยครับอย่างเวอร์ครับอย่างบ้าเลยครับผมนะครับมาดูกันต่อครับเกมรุกนะครับกลางรุกฝั่งซ้ายกันก่อนเลยครับเป็นไมคอนครับผมโอ้โหเป็นปี25 HR นะครับบวก8ที่เด่นสุดก็จะเป็นน่าจะเป็นยิงไกลแล้ว151ไปเลยลองมาเป็นยืนตำแหน่งเปิดบอลส่งไกลนะครับกับความมืดครับ150โอ้โหอย่างบ้าอย่างเวอร์จริงครับทีมนี้ ส่วนราคาอยู่ที่161ล้านล้านนะครับโอ้โหสุดๆครับสุดๆเลยทีนี้แล้วกลางรุกตรงกลางก็จะเป็นเดนิสเบิร์กแคมป์ครับเป็นปี GRU บวก8ที่เด่นสุดของเบิร์กแคมป์ปีนี้ก็จะเป็นควบคุมบอลครับ150นะครับ อย่างเวอร์ครับอย่างเวอร์ส่วนราคาอยู่ที่52ล้านล้านนะครับฝั่งขวานะเป็นหลุยส์ฟิโก้เป็นปีไอคอน TM บวก5ครับที่เด่นสุดนะครับก็ขอหาแป๊บนึงนะครับน่าจะเป็นเปิดบอลครับ147ไปเลยลองมาเป็นความเร็วสปีดต้นนะครับเตะลูกโทษยิงโค้งเลี้ยงบอลนะครับ146อย่างเอาครับอย่างเอาส่วนราคาอยู่ที่154ล้านล้านไปเลยครับคู่กันแล้วนะครับก็จะเป็นโรธามาทิวเป็นปีบอลดอร์บวก8คู่กับเวร่าเป็นปี GRU บวก8ก็ที่เด่นสุดของเวร่านะครับน่าจะเป็นความแข็งแกร่งนะครับ147นะครับเอาเรื่องเลยครับส่วนมาทิวครับก็จะเป็นส่งไกลครับ150แล้วก็เป็นยิงไกลครับ151ลองมาเป็นพลังการยิงส่งไกลนะครับ150ครับโอ้โหนะครับประมาณนี้ประมาณนี้ส่วนนิสัยที่มีอยู่ครับก็มีตามนี้นะครับส่วนราคาโอ้โหมาทิวอยู่ที่165ล้านล้านครับส่วนเวียร่าครับอยู่ที่68ล้านล้านครับ มาดูกันต่อครับเกมรับนะครับเริ่มจากคู่เซนเตอร์ของเราครับก็จะเป็นบาสโตนี่ครับคู่กับเลนเซรูมฟี่ครับเป็นปี 25 TS บวก8ไปเลยครับแล้วที่เด่นสุดของบาสโตนี่ครับก็จะเป็นเข้าปะทะ152 รองมานะครับน่าจะเป็นอะไรครับน่าจะเป็นสไลด์โหม่งบอลนะครับประกบตัวเปิดบอลส่งไกล149โอ้โหอย่างเยอะจริงๆครับบาสโตนี่ส่วนเลนเซรูมฟี่ครับน่าจะเป็นโหม่งบอลกับยืนตำแหน่งเลยครับ150ไปเลยครับตัวนี้แล้วความเร็วสปีดต้นนี่โอ้โหอย่างบ้าครับเอาเรื่องเอาเรื่องส่วนนิสัยที่มีอยู่นะครับก็มีตามนี้ทั้งคู่ส่วนราคาโอ้โหบาสโตนี่อยู่ที่ 241 ล้านล้าน ส่วนเดนเซลดูฟี่อยู่ที่ 255 ล้านครับ เอาเรื่องเลยครับ เอาเรื่อง ส่วนแบ็กซ้ายนะครับ เป็นคาร์ลอส อองกุสโตครับ เป็นปี 23 HW นะครับ บวก 8 ที่เด่นสุดน่าจะเป็นความมืดครับ 142 ลองมาเป็นดุดันครับ 140 เอาเรื่องเหมือนกันนะคาร์ลอส อองกุสโต แล้วแบ็คขวาครับ ก็จะเป็นจาวกาเซโลครับ เป็นปี LL บวก 10 ไปเลยครับ ที่เด่นสุดก็จะเป็นเปิดบอลครับ 140 นะครับ ตึงๆครับ ตึงๆเลย ส่วนราคาอยู่ที่ 39 ล้านล้านครับ แล้วผู้สาประตูครับเป็นใครครับเนี่ย สแตนโควิดนะครับถ้าชื่อผิดขออภัยเป็นปี 25 ธรรมดาบวก 13 ไปเลยครับ ที่เด่นสุดก็จะเป็น GK ปริยา110 นะครับ เป็นตัว100P นะ ราคาก็อยู่ที่ประมาณ 2.8 ล้านล้านครับ ก็ถือว่าเป็นทีมที่มูลค่าน่าจะแพงที่สุดที่ผมรีวิวมา ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็ไปดูเทคนิคทีมและเทคนิคนักเตะกันเลยครับ Let's go และนี่ก็คือเทคนิคทีมนะ ก็เล่นเกมรับเป็นสมดุลครับ เล่นในกว้าง 6 เล่นในลึก 3 เกมบุกต่อบอลเป็นสมดุลครับ เล่นในกว้าง 4 เล่นในกรอบ 6 แต่มุม 1 ฟรีคิก 2 รูปแบบทีมปกติ และนี่ก็คือเทคนิคนักเตะนะ ก็ประมาณนี้ครับ เอาแหละไปลงแรงค์กันเลย Let's go จอกาเซโล มาที่ลูฟิโก้ เดนิสเบอร์แคมป์ เดนิสเบอร์แคมป์ครับล่างมาเองดื้อๆแล้วก็ซัดด้วยขวาไปตรงนี้ครับเรียบร้อยครับขึ้นนำไปก่อนเลย 1-0 ครับ ลูฟิโก้ ลูฟิโก้ ทางบนมีครับลองเปิดมาใหม่ครับแล้วเป็นเดนิสเบิร์กแคมป์อีกแล้วครับแล้วไล่นุนแฮกทิกเลยครับโอ้โห อย่าไปติดเลี้ยงมากครับ บาโซนี่โอ้โหระวังเลยครับ super save แล้วแซนิซิกไม่ใช่แซนิซิก แซนโควิดนะครับ หลุดครับยังไม่หลุด แต่ตรงนี้จะหลุดแล้วครับบาโซนี่ได้โชว์ของแล้วบาโซนี่ยังได้สวยครับ โยเรนเต้ยังเจอมาทิวครับแย่งมาได้เอาแล้วครับ ผมว่ามีสิทธิ์โดนนะมีสิทธิ์โดนนะแล้วเขายิงไปเลยก็ยัง super save ครับ เบอร์แคมป์ไปครับ เบอร์แคมป์คราวนี้จ่ายมาเลยครับถึงไมคอนเลยครับ แล้วไมคอนสัดด้วยซ้ายไปยังติดเซฟอยู่แล้วหมุนได้ครับเรียบร้อยครับไมคอน สุดยอดครับตัวนี้เป็นแบ็คเนี่ยแต่ว่าเขามาจับมาเล่นปีกเลย แต่ผมชอบ HG มากกว่ารู้สึกเข้ามือกว่า แล้วมาเทอูสลองส่องดูหน่อยครับต้องปัดไปก่อนเลยครับคาซิยาส บาโซนี่สวยมาลูฟิโก้ มาที่อานายให้มาเดนิสเบิร์กแคมป์ต้องแฮกทิกแล้วครับตรงนี้เรียบร้อยแล้วครับ เดนิสเบิร์กแคมป์ ถือว่าจบสกอร์ได้ดีมากๆครับ เดนิสเบิร์กแคมป์ให้มาที่ โรธามาเทอุสครับ มาเทอุสไมคอนแต่ไมคอนเล่นดีนะแล้วก็มาครับ แวะชมหน่อยมา อานายให้มาเดนิสเบิร์กแคมป์ใส่ก้อยไปโอ้โหยังติดเซฟคาสยาครับ ออกุโซเปิดมาแล้ววีเอร่าโขกไปตรงนี้มาครับเนี่ยแล้ววีเอร่าจอมโขกไปแล้วครับ ลากไปครับลากไปครับให้มาอานาย ไปครับไปเลยครับอานายแล้วก็ปั่นตรงนี้โอ้โหหลุดกรอบโอ้โห เดี๋ยวจะเชื่อครับ ฟิโก้มาที่เบอร์แคมป์ อานาย อานายรอเพื่อนไปครับให้มาที่ไมคอนเปิดคืนมาอาร์นายเรียบร้อยครับ 2-1 สุดสวยครับ ลูฟิโก้พยายามจะ สกัดนะครับแต่ว่าบอลเข้าทางฟานิตลอดแล้วยิงไปตรงนี้โอ้ยัง ปัดออกไปได้ครับสแตนโควิด แล้วมาแล้วฟานิตลอย เปิดมา โชว์มาก่อนครับ แล้ว ยังไงมาเทวุฒมองไป มาครับได้สวน จับบอลไกลตัวไปหน่อยครับแต่ว่าบอลยังตกที่อานายเอาเลยครับอานายเปิดมาให้กับลุยฟิโก้ตรงนี้เรียบร้อยครับ 3-1 ลุยฟิโก้ เปิดมาปลอบใจหน่อยครับไมคอน นี่แหละครับไมคอน สุดยอดครับ เตเต้ล่างมาตรงนี้ โอเคครับมาทิวุฒเบียดมาได้เอาแล้วครับอานายตกมาได้ครับอานายเปิดมาตรงนี้แล้วเป็นลุยฟิโก้เลยครับจุดนัดพบเลยครับเรียบร้อยครับขึ้นนำอย่างรวดเร็วครับมาทิวุฒ ให้มาเบอร์แคมป์ให้มาที่อานาย ไมคอนซ้อนได้ ไมคอนเปิดมาแล้วเป็นเดนิสเบิร์กแคมป์ได้โขกไปตรงนี้ครับมาครับ 2-1 ถือว่า เป็นตัวเดอแบกเหมือนกันครับเบิร์กแคมป์ โอเควีร่าสวย ให้มาที่อานายเข้าซ้ายแล้วอานายปั่นตรงนี้เรียบร้อยครับ 3-2 ขึ้นนำอีกครั้งครับ โอ้โห โอเคไม่ขว้าง อันนี้ขว้างจริงเฮ้ยขว้างอะไรครับเนี่ยเฮ้ยขว้างอะไรครับเนี่ยโอเคยังตรงตัวอยู่โอ้ ขว้างเบาเฉย มาครับมาเทอุส วีเอร่า ให้มาถึงลุยฟิโก้เลยครับรู้ใจกันเลยแล้วก็ลุยฟิโก้ให้มาตรงนี้อานายล้ำแน่เลยครับไม่ล้ำครับอู้ 4-3 สวยนึกว่าล้ำครับ เลี้ยงลายมาดีครับ สวยเลยต้องชมวีเอร่าครับแทงมาดีมากแล้วก็จ่ายตรงนี้ก็นิ่มๆเลยครับลุยฟิโก้ให้มาที่อานายดักมาได้อานายให้มาที่ไมคอน เอาเลยครับไมคอนจังหวะนี้ปั่นไปครับโอ้โหยังปัดออกไปได้ครับ กูตัว เบียร่าดักมาได้เบิร์กแคมให้มาอานายปั่นด้วยซ้ายไปครับตรงนี้ครับเรียบร้อยครับมาตีกระแตกมาได้ครับ ห้ามแพ้ครับอานายดักมาได้เอาเลยครับเดนิสเบิร์กแคม มาที่อานายแล้วอานายวิ่งมาตรงนี้แล้วก็ปั่นด้วยซ้ายไปเรียบร้อยครับ 2-2 เลยมาครับลุ้นทักติกครับอานาย สุดยอด อานายให้มาที่ลุยฟิโก้ครับ ลุยฟิโก้ มาที่เดนิสเบิร์กแคมครับเดนิสเบิร์กแคมปั่นตรงนี้ชนเสาแล้วก็อานายซ้ำได้ครับเรียบร้อยขึ้นนำไปก่อน 1-0 ครับ โอ้โห บาโซนี่มาเทอุส มาถึงอาร์นายเลยครับดูครับอาร์นาย แล้วอาร์นายปัดด้วยขวาไปเรียบร้อยครับโอ้โหต้อง
เป็นประตูที่ยอดเยี่ยม
ชมเลยครับแทงมาสวยมากครับทะลุมาเลย
นี่เป็น
แล้วบูตางโยดวลกับคาร์ลอสองกุสโตคราวนี้รีบจ่ายมาให้กับเอโต้ครับเอโต้มาที่อาร์นาย ยิงไปเลยก็ยัง super save ครับ
ประตู
ยังมาต่อครับมาริด ปั่นตรงนี้ก็ปัดไม่ได้ครับโอ้โหสแตนโควิด ไอ้สวนครับไมคอนให้มาที่เดนิสเบอร์แคมป์หลุดมาเลยครับ
ผ่าน
เดนิสเบอร์แคมป์ เดนิสเบอร์แคมป์เรียบร้อยเลยครับบรรจงไปเลย
ประตูได้
มาครับ 3-1
เบคแฮม
ระวัง ระวังครับอาร์นายล่ามาตรงยิงตรงนี้ super save ครับ
รอดแล้ว
อาร์นายมาที่ไมคอนครับ ไมคอน เปิดไปเลยครับแล้วเดนิสเบิร์กแคมป์จุดนัดพบแต่ว่าโอ้โหเซฟได้ง่ายก่อนนะครับโดนารุม่า ทีมตึงอยู่นะเนี่ย พูดไปเล่นไป
เข้าไปแล้วครับ
มา เดี๋ยวล่า มาครับมาครับ ฟิโก้ หลุยฟิโก้หลุยฟิโก้
โอ้เขามา
หลุยฟิโก้เรียบร้อยครับมาครับผมโชว์ความเร็วไปครับสำหรับหลุยฟิโก้คล่องจริงๆครับ
ที่มุมข้าง
เอาหน่อยตีเสมอหน่อย
เสียงกระตุ้นของแฟนดังสนั่นสนามเลยครับแฟนๆยังมีความเชื่อในเกมนี้อยู่แล้วครับ
มา มาครับ
ว่าตัวนัก
มาครับ
ไม่มี
มาครับ
บอก
มาครับ มาครับผมเรียบร้อยครับเดนิสเวิร์แคมป์
เสมอ
2-2ครับ ไมคอนดักมาได้เอาแล้วครับอาร์นาย แล้วจะทำได้หรือเปล่าครับจ่ายมาสวยครับอาร์นายแล้วเดนิสเบิร์กแคมป์
ประตู
โดนมาครับยังไม่ผ่าน เลยจะเชื่อ ฮะ เปิดมาตรงนี้ยังไม่ได้โมงคาร์ลอสอองกุสโต
ได้เลย
เปิดมาแล้วเป็นวิเอล่าโขกไปเรียบร้อยครับ
เขา แล้ว
3-2 Comeback is real หรือเปล่าครับตรงนี้
เอ็มบัปเป้
เอ็มบัปเป้วิ่งมาเองเลยเอ็มบัปเป้โอ้โห โคตรเร็วครับและยิงมายิง super save ครับส
ดีมาก
แตนโควิด
รอด
ก็จบกันมาสำหรับทีนี้ก็ถือว่าเป็นทีมสุดตาจริงๆครับผู้สุดปันจริงๆแต่ตัวนี้อย่างโหดอย่างเวอร์จริงๆนะครับโอ้โหแต่ว่า rank ก็จะอยู่สูงหน่อยโอเคมาไล่จากบนลงล่างครับตัวอาร์ไนนี่บอกเลยว่าถือว่ามีลูกแบบเบียดแย่งเขาเรียกแบบถูถ่ายไปได้ครับต้องพูดว่าอย่างเงี้ยถูถ่ายไปได้แล้วก็ความเร็วก็แซงได้อยู่เหมือนกันนะแบบว่าจังหวะถูถ่ายแล้วก็แซงได้ผมโอเคเลยด้วยอาร์ไนนะครับคือถ้าบางตัวเงี้ยอย่างถ้าเทียบกับเชฟนะที่ผมใช้อยู่ BUT นะแบบมันยังไม่เท่าไหร่ครับแต่อาร์ไนนี่บอกไว้เลยว่าถูถ่ายได้ดีเลยครับโอเคเลยก็ยิงได้คมครับผมอาร์ไนเฟี้ยวอยู่ครับเฟี้ยวเลยสุดยอดสุดยอดอาร์นายผ่านเลยครับมาดูเกมรุกของเราครับตรงกลางก็ไมคอนนะตัวนี้บอกเลยว่าก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบโหเล่นได้หลายตำแหน่งแล้วก็เฟี้ยวด้วยครับปั่นยิงดีนะครับทั้งแรงทั้งโค้งคือพลังอย่างเวอร์อย่างเงี้ยไมคอนบ้าจริงๆครับโอเคเลยผ่านแล้วตัวนี้เข้าสกัดเข้าปะทะได้ดีด้วยนะครับผมโอเคตรงกลางครับเดนิสเบิร์กคัมตัวนี้ก็เป็นหัวใจเกมรุกเลยครับจบสกอร์ได้โหม่งดีบอลเล่ได้โอเคถือว่าทำได้ทุกอย่างอย่างเงี้ยครับเดนิสเบิร์กแคมก็เป็นอีกตัวนึงที่แบบน่าจะเป็นตัวชูโรงเลยก็ได้ครับเพราะแผนนี้มันแบบอำนวยให้กลางรุกอยู่แล้วครับผมหลุยฟิโก้ตัวนี้ก็คล่องผิวเร็วนะครับผมเปิดก็ดีหลุยฟิโก้เก็โอเคเลยนะครับไอคอนทีเอ็มก็ไม่ได้เสียชื่อครับเฟียวอยู่เฟียวอยู่ลูฟิโก้คู่กลางรับแล้วผมมาทิอุสคู่กับเวร่าก็ถือว่าโอเคนะมาทิอุสก็แบบบางจังหวะก็แบบมาช่วยได้นะแบบตัวเล็กๆแต่ว่าเบียดเข้าปะทะได้ดีครับผมโอเคเลยส่วนวีร่าก็แบบแข็งใหญ่อยู่แล้วผมแล้วปีนี้เป็นปีเดียวที่ถนัดเท้าซ้าย4นะครับก็ถือว่าโอเคเลยวีร่าแต่ยังไม่มีโอกาสลอง2สักเท่าไหร่นะครับเหมือนว่าปีนี้ได้อยู่นะแต่ว่าผมไม่มีโอกาสอะน่าเสียดายจริงๆนะครับวีร่าแต่ว่าก็โหม่งได้ทำประตูได้อยู่แล้วผมวีร่านะครับเป็นข้อดีอยู่แล้วนะครับสำหรับวีร่ารูปร่างดีสูงเลยครับส่วนเกมรับเราครับผมก็ได้ทดสอบอยู่หลายแมตช์เลยนะครับคาร์ลอสออกุสโตนี่เป็นตัวที่เข้าสกัดแม่นยำสุดๆเลยครับผมถ้าบวก10นี่น่าจะเวอร์แน่นอนนะโอเคเลยก็ตัวนี้ผ่านอยู่แล้วผมนะครับแบ็คขวาเราก็เจ้าก็ถือว่าทำได้ดีนะเจ้านะครับก็เป็นตัวที่เล่นง่ายเร็วเหมือนกันนะครับผมส่วนคู่เซนเตอร์เรานะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเจอฝั่งนู้นที่แบบเล่นเก่งๆนะครับก็ต้องระวังเลยครับอย่างบาสโตนี่เนี่ยคือเข้าปะทะดีนะครับแต่ว่าบางจังหวะก็แบบเบียดไม่สุดครับแบบเบียดไม่ล้มอ่ะต้องพูดอย่างเงี้ยเบียดแล้วแบบฝั่งนู้นยังครองบอลได้อยู่นะครับบางจังหวะก็น่าเสียดายนะครับที่ผมโดนนะครับส่วนเดนเซลลูฟี่ครับก็ คือยังไม่โดดเด่นนะครับผมคือบาสโตนี่จะโดดเด่นมากกว่านะครับแต่ว่าเดนเซลมีจังหวะเบียดได้เหมือนกันนะเบียดได้เหมือนกันแต่บาสโตนี่จะโดดเด่นมากกว่าครับแต่ว่าบางครั้งบาสโตนี่ก็พลาดเหมือนกันนะโบ่งปอนนี้พลาดเหมือนกันนะครับก็เป็นข้อสังเกตนะผมอาจจะเล่นพลาดเองด้วยครับผมนะครับไม่ใช่แค่ตัวนะส่วนโกเราผมว่า คือไม่ได้เซฟเวอร์นะครับเป็นโกกลางๆนะไม่ได้แบบมีช็อตเซฟเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับผมก็แต่ว่าบวก13ก็เลยเพิ่มความโหดมานิดนึงนะก็ได้อยู่นะครับผมประมาณนี้แล้วกันก็มาจัดอันดับเหมือนเดิม3ตัวแรกนะครับที่ผมชื่นชอบก็แน่นอนครับที่พูดไปแล้วโรอานายต้องเดนิสเบิร์แคมป์ให้ไปเลยครับอันดับ1ครับผมนะครับสำหรับเบิร์แคมป์เฟี้ยวอยู่แล้วครับตัวนี้โหดจะจัดเลยเป็นตัวเดอะแบกเลยก็ว่าได้ครับส่วนตัวที่2นะเป็นอานาแล้วกันนะครับต้องมีครับ TM นะครับเฟี้ยวจริงๆตัวที่3ผมให้เป็นวีล่ากันนะครับมีจังหวะแบบทำประตูใช้ได้แล้วก็ลูกโหม่งก็อันตรายจริงครับเวร่าเฟี้ยวจริงนะครับโอเคเลยประมาณนี้แล้วกันส่วนตัวที่เกินคาดนะผมให้เป็นไมคอนนะคือไมคอนจริงๆก็เก่งอยู่แล้วแหละนะครับแต่ว่ามันก็เกินคาดคือมันเล่นได้หลายตำแหน่งจริงไมคอนแล้วก็เร็วด้วยครับใครนี้ก็คือแบบอาจจะพลิกตัวช้าในบางจังหวะนะเพราะว่าไม่ได้ speed แบบจ๋าขนาดนั้นอยู่แล้วนะแบบเล่นแบ็คไงแต่ก็เล่นได้หลายนั้นทุกตำแหน่งจริงครับเนี่ยไมคอนอย่างบ้าจริงนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งผมให้เป็นใครดีอะ ที่เหลือมันก็แบบก็ตามมาตรฐานนะครับก็คาร์ลอสองคุสโตแล้วกันนะครับที่แบบก็ยังเล่นได้ดีอยู่นะส่วนตัวที่ด้อยมาหน่อยนะที่ผมเห็นได้ชัดเลยบาสโตนี่ในบางจังหวะแบบชอบพลาดแล้วโดนเลยครับผมนะครับบาสโตนี่นะครับส่วนเดนเฟลเนี่ยก็ไม่ได้เห็นแต่ว่าก็ไม่ได้โชว์ก็แบบกลางๆนะครับ standard แต่บาสโตนี่มีข้อผิดพลาดให้เห็นอยู่ครับกับโกเนี่ยบางจังหวะก็โกไม่นับแล้วกันบาสโตนี่แหละคนเดียวครับกับเดเซลดูฟี่ในบางจังหวะนะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับทีนี้ก็ทีมตึงเลยครับผมทีมตึงเลยโหดแล้วครับผมทีมนี้ก็เหลือแค่แบบบางตำแหน่งนะอาจจะแบบอะไรนะที่เจ้าของทีมบอก ชื่ออะไรนะบาร์โจใช่ไหมก็รอบาร์โจมาเสริมนะครับ แทนลุยฟิโก้ไม่ก็ไมคอนนะครับไมคอนก็ที่จริงเล่นแบบกลางรับก็ดีครับตัวนี้แนะนำเหมือนกันกลางรับบ้าเลยครับผมนะครับโอเคก็ไปลองจัดกันดูนะครับผมก็เหมือนเดิมสำหรับใครที่ชื่นชอบครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมกันด้วย ช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม เจอกัน